เสียงสั่งจิต สั่งสมองคุณให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินล้าน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน เงินมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน เงินเข้ามาหาฉันทุกช่องทาง เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน โอกาสด้านการเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน โชคลาภด้านการเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน มีคนอยากโอนเงินพันล้านให้กับฉันแล้ว ทุกคนอยากขนเงินพันล้านมาให้กับฉัน ทุกคนโอนเงินพันล้านให้ฉันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินพันล้านทุกวัน ฉันรักเงินพันล้าน เงินพันล้านเข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันมีชีวิตขาขึ้นพันล้าน ฉันมีศักยภาพพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน โอกาสด้านการเงินเข้ามาหาฉันง่ายดายทุกวัน โชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคู่ควรกับเงินพันล้าน เงินพันล้านเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว จักรวาลมอบเงินพันล้านให้กับฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านเรียบร้อยแล้ว จักรวาลของฉันรวยพันล้าน ฉันมีโชคลาภพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน เงินมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน เงินเข้ามาหาฉันทุกช่องทาง เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน โอกาสด้านการเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน โชคลาภด้านการเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน มีคนอยากโอนเงินพันล้านให้กับฉันแล้ว ทุกคนอยากขนเงินพันล้านมาให้กับฉัน ทุกคนโอนเงินพันล้านให้ฉันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินพันล้านทุกวัน ฉันรักเงินพันล้าน เงินพันล้านเข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันมีชีวิตขาขึ้นพันล้าน ฉันมีศักยภาพพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน โอกาสด้านการเงินเข้ามาหาฉันง่ายดายทุกวัน โชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคู่ควรกับเงินพันล้าน เงินพันล้านเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว จักรวาลมอบเงินพันล้านให้กับฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านเรียบร้อยแล้ว จักรวาลของฉันรวยพันล้าน ฉันมีโชคลาภพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน เงินมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน เงินเข้ามาหาฉันทุกช่องทาง เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน โอกาสด้านการเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน โชคลาภด้านการเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน มีคนอยากโอนเงินพันล้านให้กับฉันแล้ว ทุกคนอยากขนเงินพันล้านมาให้กับฉัน ทุกคนโอนเงินพันล้านให้ฉันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินพันล้านทุกวัน ฉันรักเงินพันล้าน เงินพันล้านเข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันมีชีวิตขาขึ้นพันล้าน ฉันมีศักยภาพพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน โอกาสด้านการเงินเข้ามาหาฉันง่ายดายทุกวัน โชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคู่ควรกับเงินพันล้าน เงินพันล้านเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว จักรวาลมอบเงินพันล้านให้กับฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านเรียบร้อยแล้ว จักรวาลของฉันรวยพันล้าน ฉันมีโชคลาภพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน เงินมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน เงินเข้ามาหาฉันทุกช่องทาง เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน โอกาสด้านการเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน โชคลาภด้านการเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน มีคนอยากโอนเงินพันล้านให้กับฉันแล้ว ทุกคนอยากขนเงินพันล้านมาให้กับฉัน ทุกคนโอนเงินพันล้านให้ฉันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินพันล้านทุกวัน ฉันรักเงินพันล้าน เงินพันล้านเข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันมีชีวิตขาขึ้นพันล้าน ฉันมีศักยภาพพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน โอกาสด้านการเงินเข้ามาหาฉันง่ายดายทุกวัน โชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคู่ควรกับเงินพันล้าน เงินพันล้านเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว จักรวาลมอบเงินพันล้านให้กับฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านเรียบร้อยแล้ว จักรวาลของฉันรวยพันล้าน ฉันมีโชคลาภพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน เงินมาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน เงินเข้ามาหาฉันทุกช่องทาง เงินเข้ามาหาฉันทุกวัน ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน โอกาสด้านการเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน โชคลาภด้านการเงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายทุกวัน มีคนอยากโอนเงินพันล้านให้กับฉันแล้ว ทุกคนอยากขนเงินพันล้านมาให้กับฉัน ทุกคนโอนเงินพันล้านให้ฉันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณความร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน ฉันสำนึกรู้คุณเงินพันล้านทุกวัน ฉันรักเงินพันล้าน เงินพันล้านเข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ฉันมีชีวิตขาขึ้นพันล้าน ฉันมีศักยภาพพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน ฉันคือเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวยพันล้าน โอกาสด้านการเงินเข้ามาหาฉันง่ายดายทุกวัน โชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันคู่ควรกับเงินพันล้าน เงินพันล้านเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว จักรวาลมอบเงินพันล้านให้กับฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านเรียบร้อยแล้ว จักรวาลของฉันรวยพันล้าน ฉันมีโชคลาภพันล้าน